รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
จะไปจังหวัดสกลนครกันครับ ข่าวสีกาฉาวว่อนเน็ตวอนอย่าเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนา กรณีข่าววงการสงฆ์ทำให้มีการจับสึกพระชั้นผู้ใหญ่หลายวัดหลายจังหวัด และถูกดำเนินคดีกันตามๆกันไป เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวบรรดาพุทธศาสนิกชนก็มาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมาก บางแห่งก็หันหลังให้วัดเพราะหมดศรัทธา หรือเข้าวัดน้อยลง ที่จังหวัดสกลนครก็มีพระสงฆ์ขับรถเก๋งไปพอดรักกับสีกา ข้างคลองส่งน้ำจนถูกจับสึกไปเมื่อ 3-4 วันก่อนที่ผ่านมา เกี่ยวกับเรื่องนี้นางภัทรวดีเอี่ยมประเสริฐคหบดี นักจัดรายการสถานีวิทยุชาวจังหวัดสกลนครกล่าวว่า เรื่องพระสงฆ์ที่กำลังเป็นข่าวฉาวอยู่ในขณะนี้เป็นเรื่องของตัวบุคคลไม่เกี่ยวกับพุทธศาสนา ทั้งนั้นใครที่ทำอะไรไว้ก็รู้อยู่แก่ใจ ตัวเองเชื่อว่าบาปกรรมจะทำหน้าที่เอง เช่นถูกจับสึกผู้หญิงก็ทำก็จะสู้หน้าผู้อื่นไม่ได้ พ่อแม่ลูกผัวก็ไม่กล้าเข้าสังคมเพราะอาย ดังนั้น จึงวอนให้อย่าพากันเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนาเลยสำหรับคนในภาพเป็นเหตุการณ์ขณะตำรวจสภ.ขมิ้น อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร จับเอาไว้เข้ามาตรวจสอบคณะสงฆ์และสีกากำลังพอดรักกันที่ริมคลองส่งน้ำภายในรถเก๋งแล้วนำตัวไปสึก เหตุเกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2568 ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่สภ.ขมิ้น ซึ่งถูกอายัดไว้เพราะสวมทะเบียน ซึ่งรถคันดังกล่าวนั้นได้เกิดการสวมทะเบียนกันขึ้น เพื่อตรวจสอบดูว่าภายในรถมีอะไรบ้างปรากฏว่าที่นั่งด้านหน้าของคนขับมีสบงจีวรที่ด้านหลังมีซองผ้าป่าและกระดาษเช็ดชู่เปื้อนคราบเหนียว คาดเดาว่าจะไม่เป็นอย่างอื่นขณะที่ตำรวจไปถึงคนทั้งคู่อยู่ที่เบาะหลังลงจากรถมาในสภาพไม่เรียบร้อย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ดำเนินการให้มีการลาสิกขาออกไป ซึ่งในส่วนนี้ทางชาวพุทธศาสนิกชนเองก็อย่าไปเสื่อมศรัทธามันเป็นแค่ตัวบุคคลเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเราควรยึดถือในหลักธรรมคำสอนของพุทธเจ้านะครับ เราก็อย่าไปนับถือของตัวบุคคล บุคคลนั้นมีหลายอย่าง ซึ่งบาปกรรมก็จะตามสนองเขาเอง
พลั้งเผลอ และก็เมื่ออยู่ในผ้ากาล่มกาสาวพัสหรือว่าเป็นผ้าเหลืองที่ทุกคนกราบไหว้ คนที่จะกระทบก็คือลูกศิษย์บ้าง คนใกล้ชิดบ้าง ก็จะคิดว่าไม่น่าเลยทำไมต้องทำเช่นนั้นเช่นนี้ ก็ขอให้ ท่านได้กรุณานะคะว่าบุคคลไม่เกี่ยวกับในเรื่องของพระพุทธศาสนาค่ะเพราะศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี คนที่ไม่ว่าจะเป็นสีกาใดๆก็ตามที่มีข่าวกัน โด่งดังมากสีกาทั้งสองท่านนะคะก็ไม่เอ่ยนามละค่ะเพราะเดี๋ยวก็จะเป็นการลื้อฟื้นหรือทำให้จดจำเราไม่ควรจดจำในสิ่งที่ ไม่ว่าสีกาคนใดที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเจ้าตัวก็ต้องรู้อยู่กับใจว่าสิ่งที่ทำลงไปหรือประพฤติไปนั้นไม่ถูกต้อง แต่เมื่อทำแล้วแก้ไขได้หรือไม่ตัวเองแก้ไขไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นภิกษุหรือสีกาก็ทำความเสื่อมเสียให้กับตนเองนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองและครอบครัว วงตระกูลค่ะตรงนี้เป็นจุดที่เรียกว่าเสื่อมเพราะการกระทำของตัวเองกรรมคือการกระทำ จังหวัดสกลนครค่ะซึ่งสกลนครนั้น เป็นเมืองที่มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ประพฤติปฏิบัติ มาดีโดยตลอดเลยนะคะไม่เคยมีความเสื่อมเสีย ในคำขวัญของสกลนครคือถิ่นมั่นในพุทธธรรม ก็มีพี่น้องสาธุชนมาทำบุญกันอย่างต่อเนื่องไม่เคยมีความ ว่าจะลดลงนะคะในวันเข้าพรรษาที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนหรือวันพระก็ตามก็ยังมีศรัทธาสาธุชนทำบุญกันใส่บาตรกันอย่างต่อเนื่อง